สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอจะมาบอกวิธีการไลฟ์สดค่ะทุกคนที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาหน้าเราขึ้นค่ะทุกคนแต่ว่าเราอาจจะทำภาพพื้นหลังมาไว้ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เอามาตั้งค่ะเวลาที่เราจะไลฟ์ซึ่งตัวอย่างนะคะก็เป็นแบบนี้เลยนะซึ่งคลิปแบบนี้ค่ะทุกคนก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบอาจจะยังไม่กล้าเอาตัวเองขึ้นไลฟ์นะคะทุกคนหรือว่าอาจจะยังไม่กล้าเอาตัวเองออกหน้ากล้องแบบเต็มๆนะคะทุกคนก็มาทำวิธีนี้กันได้ค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะเผื่อใครอยากไลฟ์สดแต่แบบเฮ้ยฉันไม่อยากออกหน้ากล้องก็ทำวิธีการแบบนี้ได้เลยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะทุกคนเพื่อนๆก็คงอยากรู้แล้วนะว่ามันทำยังไงเพราะหลายคนก็แบบอาจจะเคยเห็นช่องอื่นแต่แบบเฮ้ยทำไม่เป็นนะทำยังไงนะคะซึ่งวันนี้ค่ะทุกคนพอจะมาสอนกันเลยนะคะก็ไปดูวิธีกันได้เลยค่ะค่ะโอเคค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของร้านพลอยเองเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะลองขึ้นไลฟ์สดให้ดูค่ะทุกคนก็วิธีการแรกเลยนะคะทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวบวกนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็ไปที่คำว่าไลฟ์นั่นเองนะคะทุกคนก็คือเราจะไลฟ์สดเนาะทีนี้ค่ะทุกคนเวลาที่เราจะทำนะคะทุกคนก็ให้เราเนี่ยไปที่คำว่าเอฟเฟกค่ะทุกคนไปที่คำว่าเอฟเฟกนะหลังจากนั้นค่ะทุกคนให้เราไปที่คำว่าตลกค่ะหรือตัว PK ตรงนี้นะหลังจากนั้นค่ะทุกคนก็เลื่อนไปที่ตัวเขียวๆแบบนี้นะรูปที่มันจะมีรูปพระจันทร์ค่ะกดลงไปได้เลยแล้วก็มันก็จะขึ้นมาเป็นพื้นหลังประมาณนี้นะคะทุกคนให้เราเนี่ยไปทำรูปให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะอย่างอันนี้นะพอจะขึ้นเป็นอันนี้เลยนะก็คือวันนี้วันเดียวนะคะของใช้ราคาถูกนะเริ่มต้น39อะไรเงี้ยคือพอก็จะไปทำรูปเอาไว้ก่อนแหละแล้วก็เอามาตั้งเป็นพื้นหลังแบบนี้ค่ะทุกคนกดให้มันกลายไปเป็นกล้องหลังค่ะทุกคนแล้วเราเนี่ยก็วางเนี่ยตัวนี้ลงไปในพื้นราบๆได้เลยนะมันก็จะขึ้นเป็นพื้นแบบนี้ค่ะทุกคนแบบว่าง่ายๆแค่นี้เลยนะทุกคนแบบทุกคนเนี่ยก็สามารถทำเองได้ค่ะหลังจากนั้นนะคะทุกคนพอกดตามวิธีที่พลอยบอกอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็เริ่มไลฟ์สดได้เลยทุกคนแค่นี้เลยนะคะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะของพลอยเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะซึ่งพลอยจะบอกเลยว่ามีเทคนิคใน TikTok อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนนะที่พลอยจะเอามาฝากกันไว้ค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะก่อนจะไปกันนะคะพลอยก็ขอฝากช่องทาง TikTok ของพลอยเอาไว้ด้วยนะคะอันแรกเลยก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าของพลอยเองนะคะชื่อ Alochar.shop นะคะแล้วก็ร้านขายของใช้อีกหนึ่งร้านนะคะชื่อ The First Shop นั่นเองนะคะก็ฝากกดติดตามทั้ง2ช่องทางไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากทำวิธีง่ายๆแบบนี้ก็ไปทำตามกันได้เลยนะคะวันนี้ไปจริงๆแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย